สวัสดีค่ะ กวางเองนะคะ คุณภาพเกรด A เลือก J มอเตอร์เทรดค่ะ วันนี้เราอยู่กันในช่วงจัดถึงที่ส่งฟรีถึงที่บ้านค่ะ วันนี้กวางจะพาพี่ๆไปส่งรถที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะคะ จะพา Corolla Altis ปี 2016 คันนี้ ไปส่งให้ถึงมือคุณพี่กำไรกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่กำไรจะชอบรถไหม และจะบอกว่าเคสเนี้ยลูกค้าจองออนไลน์แล้วก็ยังไม่เคยเห็นรถเลยนะคะ ไปกันค่ะ ก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะคะ มาคุยกับพี่กำไรเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่กำไรกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ว่าเห็นรถแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ชอบค่ะสวย
แล้วก็พี่กำไรกวางถามนิดนึงรู้จักเจมอเตอร์เทรดได้อย่างไรคะ
search ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะใน Facebook ในอะไรเงี้ยคือพอเราไปกดดูบริษัทรถอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาแนะนำอะไรเงี้ยว่าจริงดูมาเยอะละแต่อยู่ๆก็ซื้อเลย
เนาะถูกใจที่นี่ใช่ค่ะแล้ว
แต่ก็นี่แป๊บเดียวเอง
น้องเดี๋ยวกวางขออนุญาตรีวิวนิดนึงว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ น่ารักค่ะน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ถ้าไงก็ขอบคุณมากนะคะกวางและทีมงานเจมอเตอร์เทรดขอให้รถคันนี้นำไปสู่ความเจริญ
ค่ะ
ขนเงินขนทองนะคะ ขับขี่ปลอดภัยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับ
ค่ะ
หรืออยากได้รถสวยๆ แบบพี่กำไรก็โทรมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่เบอร์ 0611199789 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ